สวัสดีเช้าของวันที่สามที่เราทำงานกันนะคะ วันนี้เอาเราเพิ่งมาถึงจุดที่เราต้องการขุดลอกนะคะ สองวันที่แล้วเราเหมือนไปปรับแต่งในจุดจุดเก่าอะ ตอนนี้ก็คือสภาพน้ำมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ลอกแล้วก็เราไม่ขุดธนาคารน้ำใต้ดินเพิ่ม คลองเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือสภาพนี้เลยนะ แห้ง คลองเล็กไปค่ะ แล้วก็แห้งนะคะ เนี่ย ทั้งเส้นเลยนะ ทั้งเส้นก็คือน้ำแห้งหมดนะคะ เนี่ย ยาวไปเลยค่ะ ตอนนี้คลองรอบสวนเราก็เหลือเส้นนี้นะคะ ที่ไม่มีน้ำเลย ตอนนี้ก็คือแห้งเลยค่ะ ถ้าถึงฤดูน้ำอ่ะ ตรงนี้ก็เต็มนะคะ แต่ว่าพอถึงฤดูแล้งทุกแล้งอ่ะ จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งทุกปีไปค่ะ คราวนี้ในสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากให้มีน้ำอยู่กับเราตลอด ถึงแม้จะแห้งลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือแห้งเลย ไม่เหลือเลย ก็คือปลาอยู่ไม่ได้นะ เราต้องการให้ปลาอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ก็คือไม่ต้องมา เอ่อ ไม่ต้องมาแห้งแบบนี้ เราก็เลยต้องลอกเพิ่มและก็สิ่งที่เราทำมา สามปีก็คือทำธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ เพิ่มทีละจุด ทีละจุดนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราน่าจะได้เพิ่มกันอีก สามจุดนะคะ สำหรับคลองนี้นะ เส้นนี้ อ่า เส้นเมื่อกี้ที่เราถ่ายตอน ตอนเริ่มต้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ เราจะเพิ่มอีกจุดหนึ่ง แล้วก็เส้นนี้อีกสองจุด น่าจะทำให้ปริมาณน้ำพอที่จะกักเก็บเอาไว้ได้ตลอดฤดูนะคะ ตลอดฤดู คราวนี้น่ะ ในสิ่งที่เราอยากจะฝากถึงทุกๆคนที่ทำโคกหนองนานะคะ การลอกที่ อ่า ขุดสระ ขุดคลอง ขนาดของคลองก็สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้น้ำแห้งคลองก็จะต้องมีความลึกสักหน่อยนึงอะค่ะ เพราะว่าถ้าตื้นแบบนี้ก็คือน้ำเก็บได้ไม่นานมันก็จะแห้งไปตาม ตามธรรมดานะคะ ก็คือความตื้นปุ๊บ อ่า น้ำมันก็จะเหือดแห้งไปอะ เพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อน บางทีฤดูหนาวที่มันมีลม ลมแล้ง ลมหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันก็จะแห้งไป เราก็เลยอยากจะบอกว่าเราต้องมานั่งลอกคลองเพิ่มขนาดให้ขนาดของคลองอ่ะมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นค่ะ ก็คือคำนวณ คำนวณ คำนวณจากปริมาณน้ำอะค่ะนะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องเจาะ จุดของธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ก็คือจุดพูดง่ายๆอ่ะมันก็เหมือนการขุดบ่อลงไปอะค่ะ ถ้าเราเป็นสมัยก่อนเนาะ เราจะมีบ่อน้ำที่เอาไว้ตักในหมู่บ้านน่ะ ลักษณะของธนาคารน้ำใต้ดินก็คล้ายกันค่ะ ก็คือ ขุดไปในความลึกที่พอ พอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปถึงจุดที่ เป็นแหล่งน้ำใต้ดิน ซึ่งจะเจอหินอุ้มน้ำค่ะ ก็คือชั้นของน้ำใต้ดินมันจะไปเจอหินอุ้มน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราผ่านจุดของหินอุ้มน้ำไปได้ น้ำเราจะไม่แห้งนะคะ ก็คือ ก็คือ เอ่อ น้ำจะมีใช้ตลอด ถ้าให้เรานึกถึงสมัยก่อนน่ะ บ่อเราก็ ใช้กันทั้งหมู่บ้านเลยนะ ก็ ก็ไม่แห้งค่ะ ก็มีคนทั้งหมู่บ้านไปตักน้ำในบ่อมาใช้ อาจจะมีวันไหนที่เราไปใช้เยอะๆ มันแห้งไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคืนนะคะ อ่า ลักษณะเดียวกันค่ะ ถ้าให้เราคิด คิดตามอย่างนี้นะ ก็คือคลองคลองหนึ่งอะ ถ้าเราอยากให้มีน้ำตลอดปี เราก็ต้องเจาะจุดแบบนี้มาเพิ่มค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้มาสายนิดนึงก็คือ อ่า แมคโครก็เพิ่งมาพอดีด้วยค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะคะ ระหว่างที่ทำไปแล้วก็ทำเสร็จแล้ว เรามา อ่า ถ่ายวิดีโอให้ดูเพราะว่าเราอยากให้ทุกๆคนที่ทำสวนนะคะ ได้มีข้อมูลบ้างในส่วนที่เราทำ เราทำแบบ เราไม่ได้รู้อะไรเลย แต่เราลองผิดลองถูกนะคะ เราอยู่กับสวนมาก็ค่อนข้างนานนะคะ เกือบยี่สิบปีอะ ประมาณนั้นเลย แต่ว่าเราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อย แต่ก่อนมันไม่ได้มีข้อมูลให้เราดูอะไร เราก็ ทำตามประสาไป แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ของเรามันมีอยู่ทุกวันนะคะ แม้แต่ว่าเรารู้เรื่องนี้เสร็จ เรื่อง เรื่อง เรื่องอื่นๆเราก็ไม่รู้ก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ แต่เราขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย เราใช้วิธีการลองผิดลองถูก ลองใช้แล้วก็ปรับใช้นะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือ ปรับใช้ตามสถานการณ์ อย่างในเคสของคลองเราที่น้ำแห้งก็คือน้ำเราแห้ง เราไม่อยากให้แห้ง เราก็มาลอกเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อมูลอะไรดีๆ เราจะเอามาแปะเอาไว้ที่ช่องของ YouTube นะคะ เอาไว้ให้ อ่า ไปพิจารณาว่าเหมาะกับสวนที่จะทำหรือเปล่านะคะ เราอยากให้ได้ประโยชน์กับผู้ชมมากที่สุดนะคะ งั้นวันนี้เราขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับทีมงานของโชคนิธินะคะ ทีมงานน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ เอ่อ ขยันกันมากมายเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ เราขุดค่อนข้างลึกนะคะ เพราะว่าเราอยากได้น้ำนะ ลึกๆหน่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเกลี่ยที่นะคะ เพื่อตรงนี้เราจะทำเป็นนาบัวนะคะ เพราะว่าเราจะถมพื้นที่ให้ต่ำลงไปจากดินนิดนึง เพื่อเราจะเอาบัวมาลงนะคะ อันนี้ก็ทีมงานกำลังเกลี่ยที่ให้เรานะคะ มีการควบคุมโดยเสี่ยวุฒินะคะ อีอีเสี่ยวุฒิ เพราะว่าเราจะทำนาบัวแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วตรงท้ายเราจะเป็นนาข้าวค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลองที่สามนะคะ ที่ ที่เราบอกว่าเรามีคลองสามคลองนะคะ ด้านหน้า เอ่อ เรายังลอกธนาคารน้ำใต้ดินด้านหลังยังไม่เสร็จนะคะ คราวนี้ดินเราก็จะเหลือค่ะ เราก็เลยได้มาถมคลองที่สามไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็เราจะถมคลองตรงนี้นะคะ ซึ่งมันรกร้างมากเลยอะ ดูดิ ก็คือมัน มันไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็น้ำก็ไม่มีค่ะ น้ำก็มีเฉพาะหน้าน้ำ ซึ่งเป็นน้ำที่ค่อนข้าง อ่า รกรุงรังนิดนึงนะคะ เราก็เลยอยากปรับพื้นที่เราไม่ให้มันรก แล้วก็ อ่า ไหนๆก็ปรับแล้วเราก็ถือโอกาสถม แล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ก็วันนี้น่าจะได้เริ่มใช้ถมคลองตัวนี้ด้วยนะคะ วันนี้ที่ไปลอกกัน อ่า ที่เราไปดูที่คลิปที่แล้วเมื่อกี้นะคะ เราจะนำตัวที่ลอกอะมาถมตรงนี้ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เปิดจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดจุดให้รถขนดินเข้ามาถมได้ วันนี้เราน่าจะอยู่ตรงจุดนี้กันนะคะ สำหรับจุดถมดินนะคะ จุดที่เราไปดูกันเมื่อกี้ก็คือ เอ่อ จุดขุดดินนะคะ อ่า มันจะมีสองที่นะคะในการขุดลอกแล้วก็ถม ก็คือมีจุดที่ขุดลอกกับจุดที่มาถมนะ อันนี้คือจุดถม จุดที่เราต้องการถมนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะเห็นรูปเห็นร่างค่ะ แล้วเราจะเอามา อ่า เก็บเป็นวิดีโอลงใน YouTube เอาไว้นะคะ เอาไว้ให้ผู้ที่ต้องการจะขุด เอาไว้ไปพิจารณาก่อนที่จะขุดที่ตัวเองนะคะว่าจะต้องทำขนาดน้ำมากน้อยแค่ไหน ขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่ หรือว่าขนาดน้ำที่เราต้องการใช้ขนาดไหนนะคะ อืม ถ้ายังไงสนใจในการดูข้อมูลของสวนเรา เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆอยู่ในช่องของเรานะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะ YouTube สวนบ้านตายายนะคะ สวนบ้านตายายเรามีสองช่องค่ะ แต่ว่าช่องเดิมเราอ่ะไม่ได้ใช้เพราะว่า เรา <laughs> เราลืมรหัสค่ะ เราก็เลยได้เปิดช่องใหม่นะคะ เดี๋ยวช่องใหม่ก็คือช่องที่เราเอาลงเนี้ย อ่า เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เราจะหาพยายามหาข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกๆท่านที่ชอบต้นไม้ที่ชอบทำสวนนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์พอจะนำมาแบ่งปันได้นะคะ โอเคค่ะ ฝากช่องเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราเป็นกำลังใจให้เราหาข้อมูลดีๆมาเผยแพร่ให้ทุกๆท่านได้รับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ